ปรับแค่นิดเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยง่ายขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆฮะมันเป็นวิธีอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะ โอเค ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับหลุยโมโตไลฟ์ฟานกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะเริ่มหัวเรื่องเกี่ยวกับการเข้าโค้งนั่นเองฮะ สำหรับการเข้าโค้งบิ๊กไบค์อาจจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนว่าเออพี่ผมจะเข้าโค้งบิ๊กไบค์ยังไงดีผมต้องทำท่าเข่าเชิดพื้นไหมผมจะต้องโหนตัวแค่ไหนขนาดไหนไหมผมเห็นเพื่อนๆผมทำแล้วมันเท่จังเลยแล้วมันช่วยได้ไหม เออสำหรับคำตอบตรงนี้เขาเรียกว่าการทิ้งเข่าก็ช่วยได้นะฮะแต่มันเอาไว้ใช้ในสนามว่าโอเคแต่ถ้าใช้บนถนนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆที่คุณเนี่ย สามารถนำไปใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปรับแค่นิดเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยง่ายขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆฮะ มันเป็นวิธีอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะ สำหรับตอนนี้เราก็ขี่อยู่ในช่วงทางตรงใช่ไหม โอ้โหหนุ่มใจร้อนจริงๆก็สำหรับตอนช่วงนี้เราก็ขี่อยู่ในช่วงทางตรงใช่ไหมฮะ มันก็อาจจะยังไม่ได้ใช้เนาะแต่ ถ้าหากเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะให้แบบเอ้ยรถบิ๊กไบค์นี่มันใหญ่ขนาดเนี้ยสามารถเข้าโค้งได้อย่างง่ายดายฮะ ซึ่งถ้าจะให้ลองมองดูแล้วแบบไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบมันเป็นเรื่องยากก็ผมก็บอกเออมันก็ยากนะสำหรับผมผมก็ยังคิดว่ามันยากเลย <laughs> แต่พอแล้วเราแบบเออเราได้ปรับเปลี่ยนเรื่องแบบตำแหน่งนี้นิดหน่อยมันก็ช่วยได้แล้วแต่นี่ก็จะช่วยได้อีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ ซึ่งถ้าหากพูดถึงเรื่องท่าทางในการขับขี่ก็ก็มีผลนะส่วนใหญ่บนสนามบนถนนเนี่ยก็จะใช้อยู่สามท่าทางด้วยกันคือ lean in lean with lean out ฮะสำหรับสามท่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ก็คือกดรถออกไปไปกับรถแล้วก็โหนไปกับรถเออประมาณนี้เนาะ โอเคใกล้ถึงโค้งแล้วฮะเดี๋ยวผมแวะตรงโค้งก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง โอเคนี่ถึงโค้งแล้ว <laughs> คันนั้นเดินเลี้ยวพอดีโอ้เสียดายจัง ไม่น่าเลยไม่ โอเคแต่เราก็ยังพอไปได้อยู่นะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ โอเคฮะอ่าเราลองมาดูกันดีกว่าฮะ อ่าดูนะฮะ <laughs> เพื่อนเพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมฮะ อ่าโอเคเราเยอะฮะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะคือจังหวะตอนช่วงที่ผมเข้าเนี่ยรถพับได้เร็วและค่อนข้างดีเลยเลยฮะ คือผมกำลังจะสรุปให้ฮะว่าสิ่งที่ผมทำนั่นคือ ขอโทษนะฮะ counter steering ฮะคือเทคนิคนี้จะอาจจะเป็นเทคนิคที่ที่ใครหลายๆคนได้ศึกษาหรือมีใครหลายๆคนได้บอกมาแล้วเนาะว่ามันคือเทคนิค ที่สามารถบังคับรถในโค้งในจังหวะเข้าโค้งแม้กระทั่งออกโค้งได้ ซึ่งไอ้จังหวะ counter steering เนี่ยมันก็อาจจะแบ่งได้หลายๆอย่างนะฮะสิ่งที่เขาอธิบายส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าถ้าหากคุณเข้าโค้งซ้ายคุณจงดึงแขนขวาซะ ซึ่งมันก็จริงฮะอย่างเช่นในกรณีดังกล่าวตรงนี้เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าคลองใบพัดเราเข้าโค้งซ้ายเราดึงแขนขวาปั๊บอ่ารถนอนไปแล้ว ทำไมถึงเป็นเหตุการณ์ดังนี้เนี่ยเหรอถ้าจะให้เขาบอกว่ามันจะเป็นกฎแหละกฎทางฟิสิกส์อะไรเนี่ยแหละซึ่งผมก็ไม่เก่งแต่สิ่งที่ผมรู้คือมันเหมือนกับว่าถ้าหากแบบเราหักไปใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยรถอะ ถ้าเราหักขวาเราจะเลี้ยวซ้ายแต่เราดึงเข้าหาตัวทางขวาใช่ไหมวุบ รถอะมันเหมือนกับแบบมันตั้งอยู่เงี้ยปุ๊บแล้วพอเรามันหักไปเสร็จปุ๊บแล้วน้ำหนักอะมันจะทิ้งลงไปทางซ้ายเยอะขึ้น แบบอย่างเช่นอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วพอเราหักหน้ามันหักปุ๊บรถอะมันจะเอียงโดยอัตโนมัติเลยฮะแล้วความเร็วเนี่ยมันจะเป็นตัวคืนตัวทำให้คอแฮนด์เนี่ยมันกลับมาทรงมาทรงเดิมแล้วก็นอนรถได้ดีขึ้นเดี๋ยวลองดูนะฮะอย่างเช่นกรณีโค้งนี้ วันนี้ผมไม่ได้เลี้ยวผมดึงแฮนด์นะวับ คือล้อตอนช่วงจังหวะในเสี้ยววิเนี่ยมันจะหักไปทางขวานิดนึงเวลาหักไปทางขวาเสร็จปุ๊บน้ำหนักมันจะถูกเบี่ยงเบนออกมาทางซ้ายนิดนึงฮะออกมาทางซ้ายก็ทิ้งลงไปแล้วรถก็จะพับนอนลงไปอย่างเช่นเหมือนเดิมฮะดูว่า อ่าเราหักขวา เราดึงเข้าหา เข้าขวาหาตัว แต่รถอ่ะมันไปทางซ้าย แต่ถ้าอย่างเช่นเป็นกรณีความเร็วที่มันไม่สูงมากนะฮะถ้าเราหักขวารถมันก็จะเลี้ยวขวา เนี่ยความเร็วไม่ถึงยี่สิบเนี่ยถ้าเราหักขวา ถ้าเราหักขวามันจะไปขวาถ้าเราหักซ้ายมันก็จะไปซ้ายแต่จังหวะลองเห็นตรงเสี้ยววินะฮะมันจะมีจังหวะช่วงที่ เราจะหักไปซ้ายเนี่ยคือมันจะมีจุดนิดหนึ่งที่เราทำโดยอัตโนมัติที่เราแบบอาจจะไม่ได้สังเกตกันเลยนะฮะคือ เราอะแอบหักไปทางขวานิดนึง ก่อนที่เราจะหักไปซ้ายมันเป็น counter steering บางๆเลยนะฮะ แต่แค่หลายๆคนใช้จนเป็น กิจลักษณะหรือใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยจนอาจจะแบบเออแล้วก็เฮ้ยเทคนิคนี้เราก็ใช้อยู่ประจำนี่หว่าแต่บางทีเราไม่รู้เท่านั้นเอง คือพอเรารู้เรื่องนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มง่ายทันทีฮะอ่ะก็เลยนีโค้งต่อไป แต่ถ้าเราจะโค้งซ้ายรอบนี้คือเมื่อกี้เราดึงขวาใช่ไหมเราสามารถดันซ้ายได้ด้วยนะเดี๋ยวลองดูดันซ้ายฮะ แค่ดันอย่างเดียวนะ ดันซ้ายฮะ อันนี้คือออกแรงดันออกไปเนี่ยรถก็เข้าไปแล้วอ่ะโค้งขวา เราปล่อยมือข้างนี้ฮะแล้วเราดันมือขวาออกไป เดี๋ยว เนี่ย มันก็ไปเลยฮะรถมันนอนลงไปเลย จังหวะช่วงนี้เราสามารถแบบใช้เพียงแบบเสี้ยววิก็ได้นะแบบ แบบอย่างเงี้ยก็ได้ในการพลิกรถเร็วๆหรือกดรถลงไปเลยหรือเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยสิ่งนี้สามารถหลบได้อย่างเช่นกรณีเอ้ยไอ้นี้คือไอ้ลูกศรเนี่ยคือ อุบัติเหตุฟุบอ่ะเราหลบได้เลยเมื่อกี้เราเกิดเมื่อกี้เราทำยังไง เราจะเลี้ยวซ้าย เราเลยหักขวาเร็วๆแบบรถมันก็เลยสะบัดคอมันหันกลับมาคืนถ้าอย่างเช่นเราจะ <laughs> ปั่นจักรยานถ้าอย่างเช่นเราจะหักไปทางขวาใช่ไหมเราลองดึงซ้าย เนี่ยรถก็ไป แต่สิ่งสำคัญคือฮะ อย่าเอนตัว ไปกับรถคือหมายถึงว่าไม่ใช่เอนตัวไปกับรถตอนรถมันลงไปเลยนะเอนตัวแบบไอ้เช่นเราจะเข้าโค้งเข้าโค้งซ้ายตรงนี้แต่เราเอนไปทางขวาแต่เราดึงเนี่ยมันก็ไม่ไปนะเนี่ยมันไม่ไป แต่ถ้าเราดึง แล้วตัวเราอยู่ตรงกลางแล้วเราก็เข้าไปในโค้ง มันก็ได้ไอ้ที่ผมกำลังสื่อคือ ถ้าเช่นเราเข้าโค้งขวาตรงเนี้ยแต่ถ้าเรา ดันขวาอ่ะดันขวาวับแต่เราตัวยังอยู่ฝั่งเนี้ยรถมันไม่ไปนะ คือเหมือนกับเราเราแบบว่าเราไปสวนทางคนละทิศอะรถมันไม่ยอมลง แต่ถ้าเราอยู่ตรง เขาเรียกว่า lean with แล้วก็ lean in เข้าไปมันจะไปเนี่ยไปแล้ว แต่ถ้าเช่นเราอยากให้โค้งยาวๆทำไง ดันแฮนด์สิครับ <laughs> ดันแฮนด์ไปเลย คือเหมือนกับมันจะมีทั้งโค้งสั้นโค้งยาวนะอ่ะตีไปนี้เป็นโค้งสั้นอ่ะดันแฮนด์ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเราก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะ ปึ๊บเนี่ยดู ตามจริงอ่ะเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายอย่างเช่นเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะเลี้ยวซ้าย เราสามารถดันแฮนด์ซ้ายได้ หรือ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเราสามารถดึงขวาได้ เห็นไหมมันจะเป็นการดึงแบบเบาๆแต่ถ้าหาก เราจะ ไปทางขวา เราสามารถดันขวาก็ได้นะ ดูนะฮะอันนี้ดันไปนะ เนี่ยรถไปเลยรถไปทางขวาแล้วแต่ถ้าเห็นเราจะ อยากจะอีกแบบหนึ่งคือจะให้ไปทางขวาเหมือนกับเดิม เราก็สามารถสวนกันได้ฮะคือดึงซ้าย เนี่ยมันก็ไปแหละ อันนี้ก็คือหลักการ counter steering นะฮะเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆสามารถเก็บแล้วก็ไปใช้ได้แต่ถ้าอย่างเช่นเราอยากจะนอนโค้งยาวๆล่ะดันซ้ายดันค้างดันมากขึ้น ถ้าเราดันมากขึ้นใช่ไหมรถมันก็จะนอนมากขึ้นด้วยแต่ถ้าเราสวนกลับขึ้นมารถจะตั้งขึ้น <laughs> เป็นเทคนิคเล็กๆที่ผมบอกเฉพาะในคลิปนี้นะฮะ โอเคก็คงได้เวลาอันสมควรแล้วสำหรับการจบคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสอบถามในการใช้ counter steering นะฮะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียนปรับพื้นฐานในการขับขี่หรือเสริมสร้างทักษะในการขับขี่ตั้งแต่มือใหม่ผู้ที่ขี่พอได้แม้กระทั่งฝึกความคล่องตัวเนี่ยสามารถติดต่อมาทาง inbox ของผมได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นใน description ตรงนี้ให้นะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องโมโตไลฟ์ฟันนะแค่บิดชีวิตก็สนุก แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ เออ ใช่ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ผมจะเข้าไปตอบอย่างแน่นอนฮะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยเราอยากจะเสริมตรงไหนอะไรยังไงก็ลองแนะนำผมได้นะ สวัสดีครับ
รับสอนขับขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการขับขี่ ปรับพื้นฐานในการขับขี่ เสริมทักษะในการขับขี่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพียงแค่คลิกเลย